ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆก็มาพบกับคุณครูกฤษพรแสงสีนะคะในหัวข้อระบบนิเวศค่ะ ค่ะระบบนิเวศเป็นระบบที่ประกอบด้วยกลุ่มสิ่งมีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตในบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะคะซึ่ง เขาจะมีความสัมพันธ์กัน ก็จะมีการ ถ่ายทอดพลังงานนะคะแล้วก็มีการ หมุนเวียนของสารในระบบนะคะ ไปดูความหลากหลายของระบบนิเวศค่ะเราสามารถแบ่งออกได้เป็น2กลุ่มนะคะก็คือ ระบบนิเวศ นะคะบนบก แล้วก็ระบบนิเวศในน้ำค่ะ สำหรับระบบนิเวศบนบกนะคะเป็นระบบนิเวศบนพื้นดินค่ะมีความหลากหลายนะคะเช่น ระบบนิเวศทุ่งหญ้าระบบนิเวศทะเลทรายแล้วก็ระบบนิเวศป่าไม้ประเภทต่างๆค่ะ เรามาดูตัวอย่างระบบนิเวศบนบกนะคะป่าไม้เนี่ยจัดว่าเป็นระบบนิเวศบนบกที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่ค่ะสามารถแบ่งได้ออกเป็น2ประเภทนะคะก็คือป่าไม้นะคะป่าไม่ผลัดใบกับป่าผลัดใบนะคะในวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ ป่าไม่ผลัดใบก่อนนะคะ ป่าไม่ผลัดใบค่ะก็จะมีป่าดิบชื้นป่าดิบเขาแล้วก็ป่าพรุนะคะเราไปดูอันแรกก่อนเลยค่ะก็คือป่าดิบชื้นนะคะป่าดิบชื้นเนี่ยก็เป็นป่าที่มีความชื้นค่อนข้างสูงฝนตกนะคะชุกเราจะพบในภาคใต้ของประเทศไทยและก็ตามชายฝั่งทะเลตะวันออกค่ะพืชเด่นๆนะคะก็คือยางกล่องตะเคียนสภาพป่าก็จะเขียวครึ้มตลอดปีค่ะและนี่ก็คือตัวอย่างนะคะป่าดิบชื้นอุทยานแห่งชาตินะคะบางลางจังหวัดยะลา ต่อไปค่ะเราไปดูป่าดิบเขานะคะป่าดิบเขาค่ะพบในระดับความสูงนะคะกว่าน้ำทะเลนะคะ 1,000 เมตรนะคะเหนือระดับน้ำทะเลจะมีความเย็นแล้วก็มีความชื้นสูงจะพบมากทางเทือกเขาสูงทางภาคเหนือ ป่าดิบเขานะคะจัดเป็นป่าต้นน้ำพืชเด่นค่ะเช่นนางพญาเสือโคร่งแล้วก็ก่อตลับนะคะ และนี่ก็เป็นภาพป่าดิบเขาค่ะเป็นอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สุดท้ายค่ะป่าพรุนะคะป่าพรุเนี่ยจะเป็นป่าที่เราพบได้ว่า เป็นบริเวณที่มีน้ำจืดท่วมขังนานนะคะ ก็จะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ เนื่องจากมีซากพืชและซากสัตว์ค่ะ ทับถมกันเป็นเวลานาน ต้นไม้ที่พบนะคะ เช่นต้นอ้อ ต้นระกำ หวายโป่ง เราจะพบมากที่สุดนะคะ ป่าพรุที่ภาคใต้ของไทย ที่รู้จักกันก็คือป่าพรุโต๊ะแดง จังหวัดนราธิวาสค่ะ และนี่ก็คือสภาพของป่าพรุนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็จบคลิปวิดีโอเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเราไปเจอป่าผลัดใบกันนะคะ สวัสดีค่ะ